ยาเพ็ญพักเหน็บศรีนะคะ อายุ 41 ปีทำงานเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัว เป็นคนที่ชอบอะไรที่เกี่ยวกับมันๆเนี่ย ชอบมาก สาคูถั่วดำข้าวเหนียวทุเรียนนะคะ เป็นอะไรที่เลิกไม่ได้นะคะ จานหนึ่งถ้วยหนึ่งอ่ะไม่พอนะ ต้อง2ถ้วย แล้วพอดีมันมีปัญหาตรงที่ว่าเฮ้ยเราตรวจปุ๊บไปเจอเกี่ยวกับน้ำตาลมันเยอะขึ้นอ่ะเพราะเราเป็นคนที่ชอบกินอะไรหวานๆใช่ไหมคะก็มีไขมันอีกทำให้เรารู้สึกว่าเครียด มาเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะสัมผัสแรกรู้สึกหอมมากรสชาติมีความฝาดนิดนึงนะคะแต่ทานง่ายคือวันละ2ครั้งนะคะหลังอาหารเช้ากับก่อนนอน แล้วกินได้ตลอดทานไปเรื่อยๆแล้วไม่มีการเบื่อทานไปปุ๊บรู้สึกสดชื่นตื่นตัวทันทีเลยอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่าแปลว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เห็นผลจริงๆดื่มไม่เบื่อเลยค่ะ วันก่อนก็มีเพื่อนๆมาทักนะคะเอ๊ะทำไมเราหน้าตาเราสดใสอะมีออร่าขึ้น